แล้วเดี๋ยวพอดีโอรสพระจักรพงศ์ นี่เธอตรงแวะเข้ามา
ขอแนะนำให้รู้จักตัวพระเอกของหนังตะลุงในปัจจุบันนะครับ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าชาย นี่แนะนำเพียงในตรงสุริยา ขึ้นมาบนศาลามาตักตา นั่งปาตี
คือจากลักษณะการแต่งเนื้อแต่งกาย เป็นคนที่ สุภาพเรียบร้อยมีความรู้
สวัสดีครับ แม่น้ำใจประเสริฐจริงๆผมเดินทางโดนฝนโดนฟ้ามาตลอดทางเลย
บ่งชี้ถึง อุปนิสัยใจคอวัฒนธรรม
แต่ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อทรงสุริยา
แม้แต่ใน ตัวหนังตะลุงเราก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ
เดินทางมาจากต่างถิ่นแล้วครับ
เยาวชนที่ผู้มองเห็นวัฒนธรรม
ดีแล้วเราไม่ต้องบอกเขาว่าเราเป็นเจ้าชาย
อันเป็นมรดกเป็นสิ่งที่สำคัญ
ตรงนี้ก็เรียกกันว่าบ้านอะไรครับ ชนแดนอะไรนะฮะ ชนแดน บ้านชนแดน มือเองนั่นแหละมามีบุญไหมมือนี่มือหนังเทพดีด้ามาใหญ่มาวัดเลียเองหยุดพูดได้ไหม มือเองก็จะจับที่เมื่อไหร่ก็ได้ธรรมดาละมามีกินเหล้าเบะ
ขอแนะนำตัวนางเอกของหนังตะลุงในปัจจุบันนะครับท่านจะเห็นเรื่องการแต่งเนื้อแต่งกายสุภาพเรียบร้อยรูปร่างหน้าตาน่ารักจะบ่งชี้ถึงความเป็นผู้มีมารยาท ตามวัฒนธรรมของเรา คนไทยที่สืบทอดมาแต่โบราณโบราณจึงจะเห็นว่าหนังตะลุงนี้เป็นตัวที่สืบทอดในวัฒนธรรมอีกส่วนหนึ่ง
จับให้ดูก็ได้นี่มือใคร นี่มือใครพูดสิ ทีหลังอย่าอวดดีนี่มือใครมึงอย่านะมึงอย่านะทำไมอย่าปล่อยนะไอ้บ้า
คนเราเกิดมานี่ มันต้องเอาธรรมะเป็นหลักต้องเอาความจริงเป็นหลักอย่าถือว่าร่ำรวยเลยเนื้อเพื่อน ขอแนะนำตัวตลกหนังตะลุงผู้นี้ชื่อนายเท่ง ประวัติเดิมเป็นคนจริงมีชีวิตจริงอยู่ที่บ้านคูขุด อำเภอจะทิ้งพระ จังหวัดสงขลา อันนี้ถ้าข้องใจลุงเท่งก็นู่นแหละไปที่บ้านคูขุด อำเภอจะติงพระจังหวัดสงขลาลุงเทงจนจนเงินทองเนี่ยไม่จนน้ำใจอันเชิญแล้วครับ อุปนิสัยของนายเท่งเป็นคนที่รักความเป็นธรรมพูดตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใครถ้าเป็นเรื่องจริงลุงเท่งพูดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในถือว่าความจริงเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ด้าน คนเราอยู่โดยความจริง นี่เป็นความคิดของนายเท่ง ผมเจอหนูหนุ่ย ก็อาศัยอยู่กับคุณนะนะคุณเห็นดูสงสาร ผมจะอยู่กับคุณโดยตลอดจ่ายงานไรก็ได้ทุกอย่างหนูหนุ่ย หนูนุ้ยนี้เป็นคนมีชีวิตจริงแต่ชื่อเดิมชื่ออะไรนั้นยังไม่ทราบ แต่ในหนังที่ชื่อหนูนุ้ยเอามาแสดง เอ่อเป็นโรงแรกเลยชื่อหนูนุ้ยเป็นคนที่ใจอ่อนสติไม่ค่อยดี หนูนุ้ยเป็นคนที่จิตใจ เอ่ออ่อนแอ ไปตามคนยุยงไงก็ได้ อันนี้หนูนุ้ยมาอยู่กับเจ้ากับนายก็ให้กินไปทุกวันนะคนเรา อย่าขี้คร้านทำไรนายชายกันอย่าขัดใจนาย มันก็ดีก็เราดีกับเขาเขาดีกับเราอย่าดื้อเป็นคนนะ คนดื้อมันไม่ดีนั่นเรื่องมัน